หรือแม้แต่สิงสารสัตว์ต่างๆที่ดุร้ายเนี่ยด้วยอานุภาพแห่งความเมตตาของพระองค์ท่านก็เป็นเหตุให้สัตว์เหล่านั้นนี่กลายเป็นสัตว์ที่เชื่องได้
MPP Accessory อุปกรณ์เสริมมือถือสายพันธุ์ไทยแท้ ศูนย์ หก สาม สาม เจ็ด เก้า หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า แปด หก แปด เก้า เก้า จัดจำหน่ายโดยเจ๊จูเสือป่า
รูปหล่อที่ประดิษฐานอยู่ที่เราได้ถวายสักการะอยู่ณขณะนี้เป็นรูปหล่อของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศยานสมเด็จพระสังฆราชสุขญาณสังวรในท่านเป็นผู้ยินดีในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานแต่สิงสารสัตว์ต่างๆที่ดุร้ายเนี่ยด้วยอานุภาพแห่งความเมตตาของพระองค์ท่านก็เป็นเหตุให้สัตว์เหล่านั้นนี่กลายเป็นสัตว์ที่เชื่องได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งไก่ป่าซึ่งสมัยก่อนนี้วัดราชสิทธารามหรือวัดพลับนี้เนี่ยเป็นวัดฝ่ายอรัญญวาสีก็มี ป่าแวดล้อมไปด้วยป่าแล้วก็เป็น เลือกของเลือกสวนไร่นาของชาวบ้านเพราะฉะนั้นตาม คำบอกเล่าของครูบาอาจารย์ท่านก็เล่าว่า เวลาท่านเจ้าพระคุณสมเด็จท่านเจริญวิปัสสนาก็จะมีพวกไก่ป่า ทั้งหลายนะมานั่งอยู่รายล้อมท่านชาวบ้านจึงเรียกท่านว่าพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน นะแล้วคาถาประจำพระองค์ท่านก็คือเวทาสากุกุสาทาเวทายะสาตะตะสายะทาสาสาธิกุกุทิสาสากุตะกุกูภูกุตะกุนะท่านเจ้าพระคุณสมเด็จท่านก็เป็นผู้ที่มีความชำนาญในเรื่องเกี่ยวกับการทำพระเครื่อง เป็นอาจารย์ของเจ้านายหลายพระองค์ด้วยกันนับตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่สองพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยรัชกาลที่สามพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวและรัชกาลที่สี่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรวมทั้งเจ้านายฝ่ายเจ้านายอีกหลายพระองค์ที่ศึกษาวิปัสสนากรรมฐานพระองค์ทรงเป็นพระราชอุปัชฌาจารย์คือเป็นพระอุปัชฌาย์เป็นพระกรรมวาจาจารย์และเป็นพระอนุสาวนาจารย์ให้การผนวดเจ้านายหลายพระองค์ด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นพระมหาเถระที่เจริญด้วยศีลสุตตาธิคุณปัญญาธิคุณมีปฏิปทาศีลาจารวัตรเป็นที่เคารพสักการะของเจ้านายและของพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไปองค์นี้เนี่ยเป็นองค์แรกเริ่มเลยที่ อยู่ณที่นี้สมัยก่อนนี้ก็จะมีชาวบ้านทั้งหลายมาบนบานศาลกล่าวขอพรจากพระองค์ท่านแล้วก็นำโดยโดยแก้มาแก้บนด้วยการเอาไก่มาปล่อยเยอะแยะไปหมดเลยใครสำเร็จอะไรสำลิดผลสมมโนรสปรารถนาก็เอาไก่มาปล่อยแล้วก็มาขอพรจากพระองค์ท่านอยู่เนืองๆ
ครับ
เจริญพร พระวิหารหลวงวราชสิทธาราม พระวิหารหลวงนี้นี่เดิมเรียกว่าวิหารแดง ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ หลังแรกเข้าใจว่าน่าจะสร้างด้วยไม้สักแล้วลงชาติสีแดง
ครับ
ทั้งหลัง แล้วก็เรียกว่าวิหารแดง ด้านหน้าพระวิหารหลวงแห่งนี้มีพระเจดีย์แดงสององค์ สมัยโบราณก็เข้าใจว่าน่าจะใช้ชาติสีแดงทาก็เรียกว่าเจดีย์แดง
ครับ
ต่อมาพระวิหารนี้ได้ทำการบูรณะ ถ้าจำไม่ผิดในสมัยของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้บูรณะเพราะว่าหลังเก่าที่มีมาแต่เดิมนี่เป็นไม้บรรชำรุดทรุดโทรมก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์สร้างใหม่ขึ้นมาก็ยังเรียกว่าวิหารแดงอยู่
ครับ
หลังปัจจุบันนี้เนี่ยมีการบูรณะสร้างในสมัยของพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนวิสุทธิ์ในสมัยเ เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบหก มีการสร้างหลังนี้ขึ้นมา
ครับอาจารย์
แล้วในวันที่ สิบห้า เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้เสด็จมาเททองหล่อพระพุทธปฏิมาปานมาปางปางมารวิชัยแล้วก็พระราชทานพระนามพระพุทธปฏิมากรองค์นี้ว่าพระพุทธสิทธมงคลซึ่งประดิษฐานอยู่ด้านหน้าของเราในขณะนี้นะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยเนื้อทองเหลืองลงรักปิดทองได้ประดิษฐานไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นต้นมา แล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญพระประมาภิไธยพปรมาประดิษฐานไว้เบื้องหน้าผ้าทิพย์อยู่ฐานของพระพุทธปฏิมากรองค์นี้ถือว่าเป็นพุทธรูปอีกองค์หนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์และมีความสำคัญและมีประวัติศาสตร์ที่สำคัญยิ่งต่อวัดราชสิทธารามและต่อประเทศชาติของเราด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยมีพระนามว่าพระพุทธสิทธมงคลนะหรือชาวบ้านเรียกโดยทั่วไปว่าหลวงพ่อสมปรารถนานะก็เป็นที่เคารพสักการะบูชาของชาวพุทธโดยทั่วไปที่เดินทางมากราบขอพรเพื่อให้สำเร็จผลสมมโนรสปรารถนาต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะพระมหาสุรศักดิ์ปัจจันตเสโนผู้ช่วยเจ้าวาดวัดราชสิทธารามก็ได้กราบขออนุญาตพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดองค์ปัจจุบันพระเดชพระคุณพระราชวิสุทธิโสพลเจ้าวาดวัดราชสิทธารามได้เป็นขอเป็นประธานในการบูรณะปฏิสังขรณ์พระวิหารหลวงแห่งนี้รวมทั้ง ขออนุญาตได้ทำการบูรณะปิดทอง ปิดทองคำพระพุทธปฏิมากรเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในการนี้ก็ได้ มีญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาฐานะบดีร่วมเป็นเจ้าภาพในการบูรณะปฏิสังขรณ์ปิดทองพระพุทธสิทธมงคลแล้วก็บูรณะพระวิหารหลวงพระเจดีย์แดงด้านหน้าซึ่งใช้งบประมาณไปมากกว่า หนึ่งล้านห้าแสนบาทในเบื้องต้นนี้เนี่ย พระมหาสุรศักดิ์นี่ก็ได้ใช้ ปัจจัยที่ญาติโยมทำบุญมารวมทั้งมีญาติโยมท่านอื่นๆมาร่วมทำบุญด้วยอาทิมี นายชวลิตหวังประกอบกุลพร้อมด้วยคุณพ่อคุณแม่นายเจตหวังประกอบกุลนางกำไลหวังประกอบกุลได้ บริจาคปัจจัยประมาณ สองแสน กว่าบาทในการบูรณะปิดทองพระรวมทั้งบูรณะพระวิหารหลวงและพระเจดีย์แดงในการนี้เพื่ออุทิศบุญกุศล ให้กับคุณย่าจงรักเรือชัยซึ่งในปีนั้นคุณย่าก็สิ้นพอดี
ใช่ครับพระอาจารย์
นะแล้วในการนี้นี่ทางครอบครัวหวังประกอบกุลก็ ยังได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ก็ได้ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราในปัจจุบันนี้ในส่วนของอาตมาเมื่อได้ทำการบูรณะปิดทองคำพระแล้วก็บูรณะปฏิสังขรณ์ ภายในวิหารหลวงและก็เจดีย์แดงแล้วก็ทำการสมโภชในวันที่ สามสิบ เดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการนี้ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ซึ่งในสมัยนั้นนี่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดวัดยานนาวาแล้วก็เป็นกรรมการมหาเถรสมาคมเป็นประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศได้เมตตารับอาราธนามาเป็นประธานในพิธีสมโภชในการนี้แล้วก็มีพระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า รูปมาประกอบพิธีในการเจริญพระพุทธมนต์ปรากฏว่าบริบทที่ลายล้อมองค์พระพุทธปฏิมากรนี่หม่นหมองไม่สง่างามก็เลยมีการขยายในการทำการปิดฝาผนังบูรณะฝาผนังในวิหารหลวงติดตั้งไฟฟ้า รวมทั้งการจัดจัดสั่งพรมมาจากเมืองนอกแล้วก็มีการจัดแจกันดอกไม้ถวายพระ รวมทั้งโต๊ะหมู่บูชาแล้วก็ ทำแท่นประดิษฐานพระอุปชาแล้วก็บุรพาจารย์วราชสิทธารามอดีตเจ้าวาดวราชสิทธารามในการนี้ก็ได้รับการอุปถัมภ์จากฐานบดีอุบาสกอุบาสิกาจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณชวลิตหวังประกอบกุลพร้อมด้วยคุณพ่อคุณแม่ที่ได้ มาบำเพ็ญกุศลอยู่เนืองๆอย่างใกล้ชิดในเบื้องต้นก็ได้ทำบุญถวายปัจจัยในเบื้องต้นในหนึ่งแสนบาทต่อมาก็ได้ถวายการอุปถัมภ์อยู่เนืองๆในส่วนอื่นที่ขาดไปก็ถือว่าได้มาบูรณปฏิสังขรณ์น้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลปัจจุบันของเรารวมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ในการนี้ด้วยขอถวายสักการะบูชาเหนือเศียรเกล้าท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศยานสมเด็จพระสังฆราชสุขญาณสังวร ได้นำลูกศิษย์ทั้งสองท่านได้แก่นายชวลิตหวังประกอบกุลและนางสาว ณัฐธัญพรมาถวายสักการะและถ่ายทำ รายการเพื่อรายการสมุดปูมเพื่อประกาศพระเกียรติคุณของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชสุขญาณสังวรหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นความผิดพลาดอันเกิดจากการรู้เท่าไม่ถึงการด้วยกายวาจาใจขอจงเป็นอโหสิกรรมและขอถวายสักการะบูชาท่านเจ้าพระคุณสมเด็จด้วยความเคารพยิ่งมาณโอกาสนี้ขอความสุขสวัสดีความเจริญรุ่งเรืองสัพพสิริมงคลจงบังเกิดมีแก่ปวงข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ
สาธุ